มาเพื่อนๆแคปออโต้มาแล้ว1คันครับเลขไมล์แค่ 155,000 กว่ากิโลเมตรราคาผมแจ้งไปเลยนะครับราคาแค่ 419,000 บาทเท่านั้นคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปปี 21 และที่สำคัญเป็นหน้าหมูป่าเขี้ยวเงินเพื่อนๆตัวรองท็อปจะได้แบบนี้เห็นไหมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์พร้อมนะครับหลอด daytime running light เป็น LED นะครับไฟส่องแสงสว่างเวลากลางวันเห็นไหมโคตรสวยเลยสภาพแต่ในส่วนของคันนี้เพื่อนๆดู ผมจับได้นิดหน่อยก็คือมันมีการถอดในส่วนของฝา น็อตเนี่ยน็อตนะครับมีถอดนะแสดงว่าคันนี้เคยทำสีมาหนึ่งครั้งเก็บงานมาแล้ว แก้มซ้ายฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเดิมไม่มีแกะฝากระโปรงหน้าแกะครับ แต่ฝาเดิม เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึง นิ่งมากเนี่ยคาน นะครับผมว่าเก็บงานมานะก็คือน่าจะมีเก็บงานด้านหน้ามานะครับเก็บด้านหน้ามาเอาฝั่งนี้ ขวามือน็อตมีขยับครับเพื่อนๆแสดงว่าฝั่งนี้ทำสีด้วยนะครับ แต่ราคามันได้เพื่อนๆนี่ ซุ้มเดิม นะครับซุ้มเดิม ราคาได้เลยราคานี้นะครับ 419,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ 2.4 DIESEL 150 แรงม้าเพื่อนๆนี่เผื่อใครหาอยู่แคป เตี้ยเกียร์ออโต้ครับอ่ะยาง 21565 R16 เป็นยางไทยเพื่อนยางไทยปี 25 นะนี่ 25นี่ช่วงล่างแห้งๆปรับสภาพมาผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บแน่นอนคันนี้ สติกเกอร์ที่ไม่ใช่ของ ตัวหลักของตัวรถนี่คือลอกออกให้หมดนะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้าเพื่อนเบาะผ้าแบบนี้ นี่สภาพ มีย่นนิดหน่อยแต่ไม่ขาดนะ สภาพถือว่า 90% ได้ พวงมาลัย multifunction เพื่อนๆนี่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือ เลขไมล์ครับ 155,000 กับ 439 กิโลเมตร กุญแจได้มา2ดอกเลยครบๆเกียร์ออโต้นะครับเดินหน้า6 speed หน้าจอ touch screen นะครับ ภายในตามที่เห็นอันนี้เขาไปหุ้มตัวฐานนั่งมาเฉยๆเพื่อนเนี่ยสามารถ นะครับถอดออกได้เดี๋ยวผมถอดออกให้นะเนี่ย เพื่อนดู เดิมนะครับประตูซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ มีอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือฝั่งนั้น แล้วก็คานหน้านะครับแต่เก็บงานมาแล้วขับดีครับ ขับดีแต่ราคานี่สีราคาได้เลยเพื่อนปี 21 นะย้ำแล้วปีลงได้รองท็อปด้วย 419,000 เอง นี่ครับ ขายตามสภาพนะเพื่อนนะ ขายตามสภาพ นี่ดู กันชนเสริมท้ายสวยๆเลย สวยๆเลยไม่มีบุบด้วย แล้วก็ liner เพื่อนดู liner แทบไม่มีบรรทุกหนักเลยนะครับ ดูในส่วนของเนี่ยรอยอาร์ครอยเชื่อมนี่ของแท้เลยท้ายเดิมๆเลยครับเนี่ยสีเสือไม่เคยทำเนี่ย สีเสือไม่เคยทำน็อตคมกริบเลยเพื่อนเนี่ยคมกริบเลย ว้าวมากเพื่อนๆใครอยากได้ใครกำลังหาอยู่แคปออโต้ไม่150,000เอ้ย155,000เอง นะครับและที่สำคัญคือราคามันได้เพื่อน419,000เนี่ยไม่แพงครับ ได้ปี 21 แท้นี่ไหมปี 21 กระบะบรรทุกไม่มีหลังคาทะเบียน7ตอง6นี่เป็นเครื่องยนต์ 2.4 DIESEL 150 แรงม้าลำดับที่ 1 เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัว แคปเตี้ยเกียร์ออโต้ใครอยากได้คันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนทะเบียนก็สวยราคาก็ดี 419,000 บาท ใครอยากได้ทักมา สวัสดีครับ